ครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับกลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งของรายการร้อยยุทธศาสตร์ล้านยุทธวิธีสำหรับค่ำคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับกับประเด็นที่ตั้งไว้ว่า จากอำนาจรัฐคู่สู่สภาประชาชนครับ ในช่วงแรกของรายการผมได้เกริ่นไปเรียบร้อยแล้วว่าขณะนี้มันตีบตันไปหมดแล้วนะครับไม่สามารถจะขยับอะไรกันได้แล้ว ไม่ว่าจะใช้มาตรการใดๆก็ตามถ้ายังอยู่ภายใต้ระบอบเก่าที่เป็นเผด็จการ ไม่ว่าเผด็จการทหารเผด็จการพลเรือนหรือเผด็จการคอมมิวนิสต์นะครับ ก็ขยับไม่ได้ครับมันตันมันตีบมันเดดล็อกไปหมดแล้ว มีอย่างเดียวครับมันต้องสร้างประชาธิปไตย ต้องปฏิวัติประชาธิปไตยเท่านั้นครับจึงจะ สามารถดำเนินการได้แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นทางออกทางเดียวของประเทศไทยครับ และก็เราก็คลำเป้ามาถูกแล้วนะครับเรา รู้แล้วว่าจะทำอย่างไรก็ได้มีการเสนอ สภาประชาชนกันขึ้นมา เสนอการปฏิวัติประชาธิปไตยของประชาชนกันขึ้นมาซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับ ได้มีการเรียกร้อง สภาประชาชนกัน แล้วก็เมื่อชูสภาประชาชนขึ้น คนก็มาร่วมเป็นนับ เรือนล้านแล้วก็หลายสิบล้านคนนะครับซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน นี่คือความต้องการ ประชาธิปไตย ของประชาชน อย่างแท้จริง นี่คือความต้องการการปฏิวัติประชาธิปไตยของประชาชนอย่างแท้จริงครับ เรามาดูกันครับ ว่า สภาประชาชนนั้น คืออะไรกันแน่ครับ เราอยากรู้เพราะฉะนั้น รู้ได้เลยครับในรายการของเรา เราจะเห็นได้ว่านะครับพอเราเปลี่ยนจากยุคสมัยกลางมายุคประวัติศาสตร์สมัยใหม่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำนะครับคือกอบกู้เอกราชถ้าเราเสียบ้านเสียเมืองให้แก่ นักล่าอาณานิคม สิ่งต่อมาคือต้องสร้างประชาธิปไตยหรือปฏิวัติประชาธิปไตยครับ แต่บ้านเมืองเรานั้นไม่ได้เสียเอกราชใคร ก็เป็นเพียงจะต้อง เปลี่ยนรัฐสมัยเก่ามาเป็นรัฐสมัยใหม่เท่านั้นเองนะครับรัชกาลที่ห้าก็ทำสำเร็จครับ และต่อไปก็คือ จะต้องเปลี่ยนผ่านอำนาจจาก มือของพระมหากษัตริย์ลงสู่ มือของประชาชนครับการเปลี่ยนผ่านอำนาจดังกล่าวนี้ จะทำการเปลี่ยนผ่านได้สำเร็จนะครับอย่างสันติ จะต้องตั้งสภา มา รองรับอำนาจ ของประชาชน ที่ผู้ปกครองจะ มอบให้แก่ประชาชน เพราะนั้น จะมอบได้ก็ต้องมีภาชนะมารองรับครับนั่นก็คือ สภาสำหรับมา รับอำนาจ จากผู้ปกครองของประชาชนครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผู้ปกครองที่ต้องการจะโอนอำนาจให้ประชาชนหรือต้องการสร้างประชาธิปไตยเนี่ย ก็ต้องตั้งสภานะครับในระยะเปลี่ยนผ่านขึ้นมา แล้วก็โอนอำนาจ ของผู้ปกครองนั้นให้แก่สภาของประชาชนไป ประชาชน ก็มารวมกันอยู่ในอำนาจอยู่ในสภาของประชาชนนั้นครับ แล้วก็ได้ใช้อำนาจนั้นไปทำการ สร้างประชาธิปไตยในทุกๆด้านให้แล้วเสร็จต่อไปครับ นี่ก็คือ การดำเนินการ สร้างประชาธิปไตยหรือการเปลี่ยนผ่านอำนาจนะครับ เรามาดูกันครับว่าเคยมีใครทำบ้าง ในประเทศในประเทศเอกราชเอเชียสามประเทศนะครับ ซึ่งก็มีจีนไทยญี่ปุ่นเนี่ย มีกฎอยู่ว่าการสร้างประชาธิปไตยในประเทศที่เป็นเอกราชเหลืออยู่สามประเทศเนี่ย ต้องใช้วิธีที่พระมหากษัตริย์มอบอำนาจให้แก่ประชาชนโดยตรงครับ จึงจะสร้างประชาธิปไตยในประเทศทั้งสามได้สำเร็จครับ เพราะพระมหากษัตริย์นั้น มีบทบาทในการต่อสู้รักษาชาติบ้านเมือง จากนักล่าอาณานิคมตะวันตกได้สำเร็จจึงมีฐานะมากนะครับในประเทศ จึงมีฐานะครอบงำนะครับ โดยเด็ดขาดไปเสร็จ ไม่มีสถาบันใดที่จะมีบทบาทโดดเด่นนะครับได้รับความเชื่อถือศรัทธา เหมือนกับ สถาบันพระมหากษัตริย์ที่สามารถต่อสู้รักษาชาติบ้านเมืองไว้ได้ ประชาชนทุกคนในประเทศก็ยกให้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นผู้นำโดยเด็ดขาดเป็นเสร็จครับเพราะฉะนั้น การสร้างประชาธิปไตยนะครับ ก็ต้องสร้างโดยสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นผู้นำก็คือวิธีที่สถาบันพระมหากษัตริย์ส่งมอบอำนาจให้แก่ประชาชนครับ นี่เป็นวิธีการสร้างประชาธิปไตย ในประเทศเอกราชเอเชียสามประเทศครับซึ่งก็มีจีนไทยและก็ญี่ปุ่นครับ เรามาดูครับ ประเทศแรกคือประเทศญี่ปุ่นครับ ประเทศญี่ปุ่นนั้นนะครับมีลักษณะพิเศษเหมือนกัน นะ ก็คือมีกระบวนการของประชาชนครับ มีกระบวนการประชาธิปไตยของประชาชนที่ก้าวหน้าเนี่ย ก็ ทำการ ต่อสู้ผลักดันนะครับ ให้ สถาบันพระมหากษัตริย์ในญี่ปุ่นนั้น ทรงสร้างประชาธิปไตยนะครับทรงมอบหน้าที่แก่ประชาชน โดยที่ บรรดาขบวนการประชาธิปไตยของญี่ปุ่นซึ่งนำโดยขบวนการซามูไรหนุ่มนะฮะในญี่ปุ่นเนี่ย ก็ได้เกิดความก้าวหน้ากันและก็เห็นว่า เราจะต้องสร้างประชาธิปไตยเพื่อความเจริญรุ่งเรืองเอาชนะนักล่าอาณานิคมครับ แต่ว่าการสร้างประชาธิปไตยในญี่ปุ่นนั้น พระจักรพรรดิไม่มีอำนาจครับเพราะถูกโชกุนนะฮะหรือระบอบโชกุนเนี่ย ยึดอำนาจไป อยู่ในหัวเมืองต่างๆจนหมดสิ้นแล้วครับ จักรพรรดิญี่ปุ่นไม่มีอำนาจครับ เพราะนั้นจึงไม่สามารถจะสร้างประชาธิปไตยหรือมอบอำนาจให้แก่ประชาชนได้ ขบวนการประชาธิปไตยในญี่ปุ่นซึ่งนำโดยซามูไรหนุ่มครับก็ทำการผลักดันนะครับให้โชกุนคืนอำนาจให้แก่ สถาบันพระมหากษัตริย์ญี่ปุ่นแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์ญี่ปุ่นก็ทรงมอบอำนาจให้แก่ ประชาชนชาวญี่ปุ่นต่อไปครับ นี่ก็คือแนวทางการสร้างประชาธิปไตยของญี่ปุ่นครับ โดยที่ ซามูไรหนุ่มซึ่งเป็นหัวขบวน ของขบวนการประชาธิปไตยญี่ปุ่นในสมัย พระเจ้าจักรพรรดิมัตสึฮิโตะแห่งราชวงศ์เมจินั้น ก็ได้ทำการปราบปรามบรรดาโชกุนทั้งหลายทั่วประเทศครับ เข้า ต่อสู้เอาชนะกับระบอบโชกุน ยึดอำนาจจาก ระบอบโชกุนทั้งประเทศสุดท้าย โตกุกาวะ ซึ่งเป็นโชกุนคนสุดท้ายที่ใหญ่มากก็ยอมจำนนครับ ยอม คืนอำนาจให้แก่ สถาบันพระมหากษัตริย์พระจักรพรรดิมัตสึฮิโตะแห่งราชวงศ์เมจิ แล้วพระจักรพรรดิมัตสึฮิโตะก็ทำการมอบอำนาจให้แก่ประชาชนครับโดยการตั้งสภาเชษฐบุรุษนะครับขึ้นมา ซึ่งเป็นต้นของสภาไดเอทปัจจุบันนั่นเองครับ แล้วทรงมอบอำนาจให้แก่สภาประชาชนของญี่ปุ่นที่เรียกว่าสภาเชษฐบุรุษหรือสภาไดเอทครับ แล้วหลังจากนั้นมา อำนาจก็เป็นของประชาชนชาวญี่ปุ่นแล้วก็เป็นประชาธิปไตยเจริญรุ่งเรืองนะครับ กว่าใครเพื่อนใน ในประเทศเอเชียครับ นี่คือความสำเร็จ ในประเทศจีนครับ ก็ปรากฏว่า พระเจ้ากวางสูครับมีความก้าวหน้ากำลังจะมอบอำนาจให้แก่ประชาชน แต่ถูกขัดขวางเสียก่อนก่อนครับโดยซูสีไทเฮา ได้ปลงพระชน นะครับพระเจ้ากวางสูแล้วก็ยึดอำนาจมาไว้ที่นางแต่คนเดียว ในท้ายที่สุดก็ถูกโค่นลงนะครับโดยพรรคก๊กมินตั๋งพรรคจีนคณะชาติที่นำโดยดอกเตอร์ซุนยัตเซนครับ ซึ่งเป็น หมอหัวใหม่ที่เรียนมาจากประเทศยุโรปครับ ก็ได้เปลี่ยนประเทศนะครับ มาเป็นสาธารณรัฐนะครับ แล้วก็ได้ โค่น ระบอบกษัตริย์ลง จนหมดสิ้นนะครับจากประเทศจีนและก็ต้องการจะสร้างประชาธิปไตย แต่ในท้ายที่สุดครับ ผู้ที่ ต้องการดำเนินการเช่นนั้นคือดร.ซุนยัตเซนก็ถึงแก่อสัญกรรมเสียก่อนครับ เลย มอบพินัยกรรมว่าสหายทั้งหลายการปฏิวัติยังไม่เสร็จจงพยายามต่อไป แต่หัวหน้าพรรคคนต่อมาก็คือก็คือจอมพลเจียงไคเชกครับ ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคก๊กมินตั๋งแทนที่จะสืบทอดนโยบายการสร้างประชาธิปไตยกลับไปเปลี่ยนเป็นนโยบายเผด็จการหนักเข้าไปอีก เลยทำให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเป็นเหยื่อของพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้วท้ายสุดเผด็จการก็แพ้คอมมิวนิสต์นะครับในประเทศจีนแล้วก็กลายเป็นคอมมิวนิสต์มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับน่าเสียดายเพราะพระมหากษัตริย์พระเจ้ากวางสูถูกขัดขวางในการที่จะมอบอำนาจให้แก่ประชาชนจึงไม่มีประชาธิปไตยจนบัดนี้ครับ ท่านผู้ชมได้ฟังครับสำหรับประเทศไทยนั้นนะครับ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าก็ทรงสร้างประชาธิปไตยนะครับในขั้นตอนแรกสำเร็จครับ นี่เป็นคุณูปการอย่างสำคัญใหญ่หลวงจริงๆครับ และก็ชนะนักล่าอาณานิคมด้วยนะครับ ท่านทำอย่างไรครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งครับมาพบกันในช่วงต่อไปครับผม